ปัญหาหนี้ครัวเรือนเป็นปัญหาที่รุนแรงและมีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนและการเติบโตของเศรษฐกิจไทยการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยเพื่อลดภาระหนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากและเป็นเหตุผลที่เกิดขึ้นกับโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้ที่เป็นมาตรการเฉพาะกิจที่จะดำเนินการเพียงครั้งเดียวเพื่อช่วยลูกหนี้รายย่อยที่มีหนี้เสียหรือ เอ็น พี เอส ที่ต้องเผชิญกับดักหนี้และมีประวัติการชำระหนี้ที่ไม่ดี โครงการนี้มีเป้าหมายช่วยลูกหนี้รายย่อยที่มีหนี้เสียไม่เกิน หนึ่งแสน บาทซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สามารถช่วยเหลือได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นการช่วยเหลือที่เหมาะสมสำหรับลูกหนี้ที่ต้องเผชิญกับปัญหาหนี้ที่กระทบต่อชีวิตประจำวัน การดำเนินงานของโครงการนี้มีการเริ่มต้นโดยการโอนกรรมสิทธิ์หนี้ไปยังบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท SAM ซึ่งเป็นบริษัทที่มุ่งเน้นช่วยแก้หนี้ให้ประชาชนโดยไม่มุ่งหากำไรจากนั้นลูกหนี้สามารถติดต่อสถาบันการเงินเจ้าหนี้หรือติดต่อผ่านช่องทางของ SAM เพื่อยื่นขอปรับโครงสร้างหนี้ โครงการนี้มีเป้าหมายช่วยแก้ไขหนี้สำเร็จ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกหนี้ที่เข้าร่วมโครงการซึ่งจะช่วยลดภาระหนี้และช่วยให้ลูกหนี้มีประวัติเครดิตบูโรกลับมาเป็นปกติได้เร็วขึ้น ทำให้ลูกหนี้สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้อีกครั้งและมีโอกาสในการแก้ไขปัญหาหนี้ของตนเอง เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ระบุว่าโครงการนี้เป็นโครงการเรือธงเสาที่สองของรัฐบาลในการช่วยลดภาระหนี้ของประชาชนและได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นการทำงานที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การเลือกกลุ่มลูกหนี้ที่มียอดหนี้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทเป็นการเลือกที่ถูกต้องเพราะกลุ่มนี้มีจำนวนบัญชีสูงและเป็นปัญหาหนี้ที่กระทบต่อประชาชนอย่างมาก โครงการนี้จึงมีแรงจูงใจด้วยการยกเว้นดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมบางส่วนเพื่อช่วยลดยอดหนี้ที่ต้องชำระแต่ก็ต้องระวังในการสร้างแรงจูงใจที่ผิด moral hazard เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจ โครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้เป็นการช่วยเหลือที่มีความสำคัญและเป็นการเปิดเผยโอกาสให้กับลูกหนี้ที่ต้องเผชิญกับปัญหาหนี้แต่ก็ต้องระวังในการดำเนินการเพื่อให้ไม่มีผลกระทบต่อลูกหนี้ในทางการเงินทำให้มีการดำเนินการเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเพื่อป้องกันการเสียวินัยทางการเงิน แต่นี่เป็นจุดมุ่งหมายที่ดีสำหรับลูกหนี้ที่ต้องเผชิญกับปัญหาหนี้และเป็นการช่วยเหลือที่สำคัญในการช่วยประชาชนเพื่อการเติบโตของเศรษฐกิจไทยคุณคิดว่ามีแนวโน้มในการสำเร็จของโครงการนี้อยู่ไหมมีความเห็นอย่างไรกับการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการเพียงครั้งเดียวเพื่อป้องกันการเสียวินัยทางการเงิน